ครับสวัสดีครับ ศรีศักดิ์ แสนสุข young เก๋า เขตหนองจอกครับ
ผมได้สอนเกี่ยวกับการใช้ Facebook เบื้องต้นนะครับ ครั้งที่หนึ่งจะเน้นเกี่ยวกับการการโพสต์หรือฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในหน้าไทม์ไลน์หรือหน้าฟีดข่าวครับ
ใช้ Facebook ในการลงรูปของกิจกรรมที่เราไปทำมาเพื่อนำเสนอให้กับประชาชนได้รับรู้
แล้วก็มาสอนพ่อไม่ยากเลย ซึ่งพ่อเองนะครับก็ ส่วนตัวก็ได้ใช้ Facebook เบื้องต้นไปแล้วครับ
เรียนเรื่องการทำแชท แล้วก็แชร์ตำแหน่งที่ตั้งทำทีมเปลี่ยนเปลี่ยนพื้นหลัง แรกๆเรายังไม่รู้วิธีเนี่ยเรารู้สึกหนึ่งประเด็นประเด็นที่สำคัญก็คือหนึ่งเรากังวลกังวลว่าเอ๊ะเราจะเข้ายังไงเข้าแล้วเนี่ย จะส่งยังไงแล้วก็ถ้าเกิดมันผิดเราจะเอาออกยังไง คือความยากง่ายเนี่ยมันอยู่ที่ ผู้นำเสนอว่าเอออันนี้นะพ่อนู่นนี่นี่นั่นเราก็เดินตามแล้วก็ทำให้พอพอมาพอพอสอนไปแล้วพอมาเริ่มทำเนี่ย มันเหมือนเราเราก็ดูว่าที่ ที่เด็กๆเขาเขาบอกเนี่ยเราก็พยายามเก็บเอาไว้การทำงานก็เลยง่ายขึ้น
และอีกอย่างที่อยากจะสอนเลยนะครับก็คือการถ่ายรูปนะครับ แน่นอนครับก็คือเราใช้ Facebook ใช่ไหมครับใน Facebook ก็จะมีสื่อภาพสื่อวิดีโอ นั่นแหละครับ ก็คืออยากจะเน้นให้พ่อได้มีเทคนิคในการถ่ายรูปสวยๆนิดนึง
จะมีการสอนแบบเป็นเป็นจุดตัดเก้าจุดนะคะว่าแบบตรงนี้ควรจะเป็นตรงนี้ตรงนี้แล้วก็มีการมีมุมนำสายตาภาพแบบมุมนำสายตาแล้วก็มีสอนแบบถ่ายภาพบุคคลที่แบบหน้าชัดหลังเบลอค่ะให้แบบภาพดูสวยขึ้น
มีถ่ายหน้าชัดหลังเบลอก็เด็กๆก็ กดยังไงออกมามันก็ยังชัดทั้งหลังชัดทั้งหน้า พอเด็กๆได้เออพ่อเอางี้นะเขาก็ได้สอนเออออกมา ก็ทำให้ภาพออกมาดูดีเราโดยเฉพาะว่าหน้าชัดเนี่ยคือคนที่เป็น background ข้างหน้าเนี่ยดูดูชัด และด้านหลังที่เป็นเป็น background ก็จะทำให้ให้มัวลงทำให้ภาพเนี่ยสว่างขึ้น วิธีการกระบวนการของการถ่ายรูป เราเมื่อก่อนเราคิดจะถ่ายเราก็ถ่ายแต่เราไม่มีประสบการณ์พอพอ เด็กๆมาสอนเนี่ยทำให้เรามีรู้วิธีของว่าเราจะตั้งยังไงที่จะถ่ายรูปออกมาแล้วสวย
ครับ
จะสอนแบบเป็นการไปถ่ายไปถ่ายสถานที่ข้างนอกนะคะ เป็นแบบสุสานนะคะ เพราะว่าอยากให้พ่อแบบว่าได้ออกไปข้างนอกแบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เพราะว่าอยู่แต่อยู่ในที่แบบในบ้านอย่างนี้มันแบบ รู้สึกอึดอัดนะคะ ก็ดีเลยค่ะ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งนะคะที่แบบหนูเออหนูแค่บอกพ่อว่าพ่อคะหนูขอแค่ข้างล่างอะข้างล่างภาพแบบเหลือนิดหน่อยแล้วข้างบนจะเหลือเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อหนูบอกพ่อแค่นี้พ่อก็ถ่ายรูปเดียวได้เลยแบบสวยเลย เพราะว่าหนูหาคนถ่ายยังยากมากแล้วแบบพ่อถ่ายให้หนูแบบดูขายาวมากแบบเยี่ยมมากค่ะพ่อแบบยอด พี่พ่อถ่ายสวยมาก แบบขายาวมาก
โดยเฉพาะถ่าย น้องคนสาวๆเนี่ยโอ้ได้รับคำชมมากเลยว่าโอ้โหไม่เคย ไปที่ไหนแล้วถ่ายรูปสวยได้ขนาดนี้เราก็โอ้โหรู้สึก ดีใจนะว่าที่เข้าโครงการและทำให้เราเนี่ย เรียนรู้ได้หลายเรื่อง
ไม่ไม่ค่อยเหนื่อยนะคะแล้วก็มีความสุขมากเพราะว่าได้รูปที่สวยมากค่ะ มีรูปไปลง เฟซบุ๊ก แล้วค่ะวันนี้
ขอบคุณโครงการขอบคุณทีม เด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นเด่นเต้น้องนุ๊กแล้วก็ตัวด้า นะครับที่พยายามเอาสิ่งดีๆนำมา ให้ผมเนี่ยได้ใช้ได้รู้โดยเฉพาะตัวผมขอบคุณมากครับ